แปดนาฬิกาสิบเก้านาทีแล้วอ้าว นั่งดีๆบ่ได้พ้าพ้อหน้ากัน หลายมื้อ หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าหายใจออก เบิ่ง ลมหายใจ มันแล่นเข้าสู่จมูกเฮามันแล่นเข้าเนี่ย มันมากระทบจมูกเฮา ฮู้ว่ามันเข้าเนี่ยนั่งภาวนา หายใจออก ฮู้ว่ามันออก คันมันคิดบ่ทันก็ว่า อ่าคิดบ่ทันก็ว่าโธ พุทโธพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอยู่จังซั่นล่ะ อย่าให้มันไปไสเบิ่งลมหายใจอยู่หั่น บ่ต้องคิดไปไสบ่แม่นบ่ให้มันไปไสบ่ต้องคิดไปไสบ่ต้องคิดไปนั่นไปนี่ นั่งเบิ่งแต่ลมหายใจ คือยามนี่แหม เห็นบ่ยามเฝ้าประตูห้าง ยามเฝ้าประตู คนเข้าก็ฮู้ คนออกก็ฮู้ จิตใจเฮาก็คือกันสติเฮา จดจ่ออยู่นี่ลมเข้าก็ฮู้ ลมออกก็ฮู้ ฮู้อยู่นี่ล่ะเอิ้นว่าสติ ฮู้อยู่นี่เป็น อ่า จิตใจเฮาเนี่ยเป็นตัวฮู้ฮู้เอิ้นว่าจิตเฮาจดจ่ออยู่หม้องนี้จิตจดจ่ออยู่หม้องนี้ สติ อืม เป็นเครื่องระลึกระลึก ถึงลมหายใจระลึกถึงพุทโธจังซี่ล่ะสิว่าจังใดก็ว่าว่าพุทโธก็ง่ายดี เอาอันสติระลึกถึงพุทโธจิตใจจดจ่ออยู่กับลมหายใจลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธ หัดเฮ็ดให้มันนิ่งๆเบิ่งเฮ็ดลองเบิ่งมันสิได้จักเทื่อ หาลางเทื่อ หายใจเข้าเทื่อนึงมีจักเทื่อเขาว่ามีสิบหกเทื่อบ่เฮาก็ลอง เบิ่งว่าเฮาสิได้จักเทื่อมันพุทโธได้จักเทื่อ พอสิบหกเทื่อบ่ได้พอนาทีบ่ว่าซั่นจ้ะหายใจเข้าหายใจออก สิบหกเทื่อหัวใจเต้นเท่าใดสามสิบสองเทื่อแต่ว่า ลมหายใจนี่สิบหกเทื่อใจเข้าออก ลองหัดเฮ็ดไป เนี่ยก็คือการฝึกการฝึกสมาธิ ฝึกพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆ ซุมผู้ชายสุกนั่งนี่ดีที่เราบักนั่นก็ได้บักทั้งหลังนั่นก็ อืมว่าให้ว่าพุทโธมันก็สิพุทเธอพุทเธอไปติ คือฮอด ผู้นั้นคือฮอดผู้นี้อยู่หั่นติ นั่นล่ะเอามาใส่เอามาใส่ใส่เบิ่ง เฮ็ดไปเฮ็ดมาอยู่เรื่อยๆเฮ็ดอยู่บ้านก็เฮ็ดเฮ็ดอยู่โรงเรียนก็เฮ็ดยามสิเปลี่ยนคาบเรียนก็เบิ่ง สิบหกเทื่อสิบหก สามเป็นสี่สิบแปด สี่สิบแปดเทื่อ สามนาทีนั่งสงบนิ่งสามนาที บ่แม่นสงบนิ่งแบบคนตายแต่ยามเขาสิเผาคนตายทำท่าว่าสงบนิ่งจักเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังบ่ฮู้จักเขาเจ้าบ่ปากแล้วก็แล้วไป หาลางคนก็งวกหน้างวกหลังแล้วก็พอ มันสิทันได้ได้บุญไปให้คนตายอีหยัง บุญอันเกิดจากความสงบของจิตใจนี่จิตใจมันสงบ ธรรมชาติเก่ามันธรรมชาติของจิตใจเฮามันสงบ เพราะมันตาเห็นรูปเห็น อ่ารูปผู้นั้นผู้นี้รูปผู้หญิงผู้ชายเห็นผู้เสียผู้สาวมันก็เกิดฮักเกิดฮักขึ้นมาก็เอิ้นว่าตาเห็นรูปดึงเข้ามา มีความฮักความอีหยังขึ้นไปตัวบัดนี้ ตาเห็นรูป หาจะเห็นผู้บ่อนถือใจก็ สั่งเขาเกิดความสั่งเกิดความบ่มาเกิดความนั้นความนี้ไปเกิดความโกรธขึ้นเกิดความ บ่ถือใจบ่อยากเห็นบ่อยากนั่นบ่นี่เกิดบ่อยากมีเกิดภวตัณหาเกิดวิภวตัณหาเพิ่นว่ากลายเป็นทุกข์ทุกข์เข้าไปจตุบันทุกข์ย้อนเห็น ทุกข์ย้อนอยากได้ แนมเห็นก็อยากได้ไปไกลก็ขึ้นฮอดผัดวาตบัน อันนี้ก็ทุกข์ทุกข์ใจนำทุกข์อยากได้ทุกข์บ่อยากได้ก็มี บ่อยากเห็นบ่อยากมีบ่อยากดีบ่อยากได้บ่อยากเป็น จากนี้จากนี้อยากออกจากมองนี้อยากเฮ็ดจังซั่นจังซี่อันนี้ก็ทุกข์อีก ทุกข์นำความอยาก แต่ว่าคันบ่มีพวกความอยากพวกเรานี่ความอยากความบ่อยากเรานี่มา จับ จิตใจให้เฮาคิดคันเฮาคิดไปมันก็เป็นทุกข์ปั๊บแป๊บไปโลดคันเฮาบ่คิดเฮาปล่อยมันเออฮู้แล้วก็ละฮู้แล้วก็วาง ปล่อยวางไปกับลมหายใจเข้าลมหายใจออกปล่อยวางมันไปยาหัวมัน ปล่อยวางไปมันก็พออยู่มันก็พออยู่เพราะมันบ่ปรุงแต่งเรื่องนั้นบ่ปรุงแต่งเรื่องนี้ความทุกข์มันก็น้อยลงความทุกข์มันก็บ่เกิดขึ้นหลายเพราะมันบ่เกิดขึ้นหลายมันก็เป็นตาอยู่มันก็พออยู่ มองใดมันทุกข์น่ะมันบ่เป็นตาอยู่คนน่ะนะเบิ่งกันในคุกในตาราง จิตใจก็คือกันนี่ล่ะคันจิตใจมันทุกข์มันก็บ่เป็นตาอยู่มันก็แล่นหาอันนั้นอันนี้มาใส่ส่วนตัวบัด สิไปกินเหล้าหม่องนี้สิไปเที่ยวหม่องหันสิไป จังซั่นจังซี่ ว่าสิให้มันสุขแต่มันบ่สุขไปเติมไปอีกทุกข์ไปอีกทุกข์ทางร่างกายทุกข์ทางจิตใจทุกข์ทางความเป็นอยู่ทุกข์แนวแนวนั้นแนวนี้ บีบคั้นเติมเข้ามาสร้างเงื่อนไขเข้ามาใหม่ชีวิตก็เลย ต้องอยู่ด้วยเงื่อนไขท่านมีอันนี้จังซี่เป็นความสุขคันมีอันนั้นจังซี่มีความสุขคันจังซี่จังซี่จังซี่มีความสุขสร้างเงื่อนไขจากของขึ้นมาก็ทุกข์เติมเข้าไปนี่แหละธรรมะธรรมะใน ชีวิตประจำวันชีวิตประจำวันของคนเฮาซุมื้อนี่ละเป็นจังซี่ละคันเฮาบ่ปรุงบ่แต่งบ่นั่นบ่นี่มันก็คอยพออยู่ไปโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษากำลังฝึกใหม่หัดใหม่ใหญ่รุ่นฝึกไปแต่น้อยจังซี่ล่ะฝึก ผู้อันบ่เคยฝึกบ่เคยหัดมันไปอยู่ในสังคมไปอยู่ในโลกยากบ่ฮู้จักเจ้าของบ่ฮู้จักความเป็นอยู่ความเป็นไปเจ้าของแม่นย่างกายพระก็บ่ฮู้จักไหว้ฮู้จักเคารพได้เดี๋ยวนี้มันบ่ได้สอนบ่ได้ฝึกบ่ได้สอน คันอันผู้ฮู้จักอันโรงเรียนศรีแสงธรรมก็สิใครแน่โอ้ฮู้จักเคารพผู้ใหญ่ฮู้จักกราบไหว้ฮู้จักยืนทำความเคารพแต่กี้เป็นเด็กน้อย ครูขี่รถจักรยานมาสอนนักเรียนพูนน่ะอยู่ตรงหน้าผมก็จะยืนเคารพ ยืนทำความเคารพคำนับพร้อมได้เดี๋ยวนี้ บ่ได้ว่าสวัสดีครับคุณครูดอกแต่มันยืนทำความเคารพครูเห็นครูอยู่ไสยืนทำความเคารพตัว ครูพาเฮ็ดเขาพาเฮ็ดพาสอนมันก็เป็นจังซั่นใหญ่ขึ้นมามันก็เป็นจังซั่น อันหมู่เฮาก็คือกันนี่ล่ะคันครูบ่พาเฮ็ดพาสอนมันก็บ่เป็น มันก็สิตีเรื่องตี เสี่ยวครูไปเติมไปอีกหมดตัวเอิ้นว่าแม่ครูนั่นแม่ครูนี่พ่อครูนั่นพ่อครูนี่หมดตัวแต่กี้พ่อแม่ครูอิ๋วแม่ครูนั่นครูนี่ไปครูหุ่นครู เอิ้นแม่ครูพ่อครูเหลี่ยมพ่อครูเอิ้นเดี๋ยวพ่อครูแม่ครูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่กี้ เขาเจ้าพาเอิ้นก็เอิ้นนำเขาเขานั่นเขาหัด เขาพาเอิ้นก็คือเขาหัดนั่นล่ะเฮาก็คือกันนี่ล่ะ จิตใจที่มัน อยู่ใสสะอาดอยู่บ่ทันได้มีสิ่งเจือปนมา ดึงมาล่อมาล่วงไปทางใดก็เอาสิ่งดีๆเข้าไปใส่สิว่ามาเอาสิ่งดีๆมาล่อมาล่วงก็แม่นก็เพิ่นเอิ้นว่ากุศลกุศโลบายเอาให้เกิดความฉลาดเฉลียวเกิดขึ้นนั่นตัวเฮ็ดให้มันธรรมชาติดี จากธรรมชาติซื่อๆบ่มีหยังมันสิไปก่อเกี่ยวเอาธรรมชาติชั่วๆเข้ามาในจิตใจเฮาก็เอาธรรมชาติดีเข้าไปพุทโธพุทโธเข้าไปยัดเข้าไปกลายเป็น นักเรียนดีคนดีขึ้นไปคนจิตใจดีเนี่ยสุดท้ายแล้วคือจิตใจดีบ่ได้ว่าอีหยังดีดอกหยังดีบ่ดีก็ อยู่ที่จิตใจดีมารยาทก็ดี รูปลักษณ์ร่างกาย ภายนอก กิริยามารยาทก็ดีคำบอกคำจาก็ดีตัวดีเกิดขึ้นกับจิตใจก็ดีงามขึ้นไปนำกลายเป็นธรรมชาติที่สวยงามบ่ได้ไปปรุงไปแต่งอีหยังหลายเฮาก็สิพากันสวยกันงามแนวนั้นแนวนี้เกิดขึ้น ไปอยู่ทางใดเขาเจ้าก็อยากได้เขาเจ้าก็อยากให้ไปอยู่นำไปนั่นไปนี่ตัว นี่แหละความดีความบุญเฮาสร้างขึ้นบุญจากการทำความดีจากการนั่งสมาธิ จากการคิดการใคร่ครวญตามศีลธรรม เมื่อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจะมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกตัวหน้ากันเถิด